คนนิจิวานะคะทุกคนวันนี้เปน่าจะพาทุกคนไปเล่นเกมที่มีชื่อว่า Piggy Gold นะคะหรือว่าเกมหมูทองนั่นเองนะคะซึ่งน้องหมูทองเนี่ยเขาจะมาแจกให้เราหรือเปล่าก็ต้องไปลองดูกันนะทุกคนก็คือจำนวนการเบ็ดนะคะก็จะมีหลายขนาดเดิมพันค่ะหลายจำนวนเดิมพันหลายระดับเดิมพันนะคะเดี๋ยวเราจะเบ็ดที่16บาทนะคะหมุนเองสัก รอบที่2ค่ะ โอเคนะคะยังไม่ได้อะไรเราก็เปลี่ยนเนาะตัวเองเราก็เปลี่ยนกันนะคะ เป็นเบ็ดที่เท่าไหร่ดีเนาะ เมื่อกี้ซอฟๆ sample ไป2รอบนะคะทุกคน ตอนนี้นะคะจะเป็นซื้อรอบหมุน auto กันบ้างดีกว่าค่ะทุกคน4บาทแล้วก็สักประมาณ30รอบนะคะเริ่มกันได้เลยค่ะรอบที่1นะคะเขาจะมีแค่3ช่องแถวเดียวเองนะทุกคน แถวเดียวคอลัมน์เดียวนะคะเขาเรียกกันอย่างนี้หรือเปล่านะก็ต้องหมุนให้โดนนะการได้รางวัลกติกาการได้รางวัลนะคะก็จะโชว์อยู่ด้านบนเลยค่ะมาแล้วค่ะ12บาทนะคะ ก็ได้เท่าไหร่ก็คือตามนั้นเลยนะถ้าหมูทองเรียงกันก็50บาทเนี่ยค่ะดูได้ตามข้างบนเลยนะคะทุกคน สัญลักษณ์ตรงกลางคือตัว Y นะคะ Y ก็เท่ากับคูณ10นะทุกคนซึ่งถ้าเจอก็ถือว่าดีมากเลยนะรางวัลก้อนโตมาแล้วค่ะจังหวะนี้นะคะดอกนี้สวยมากนะคะ40บาทค่ะเบ็ดไปที่4บาทรับรางวัลได้เลยค่ะทุกคน สัญลักษณ์ตัว Y นะคะก็คือแทนตัวอะไรก็ได้นะที่ทำให้เรามีโอกาสชนะนะคะแล้วเขาจะให้เราคูณเพิ่มด้วยค่ะทุกคนอีก15รอบค่ะไปเลยค่ะ เรามาปั่นกันต่อค่ะกับรอบหมุนออโต้ของเรานะคะเอาแล้วค่ะตรงกลางจะเป็นยังไงคะทุกคน ไม่ตรงกับรางวัลใดๆก็ไม่ได้นะคะรางวัลก้อนโตมาแล้วค่ะพี่จ๋าดอกนี้นะคะปังสุดๆค่ะ เดี๋ยวก็ดูก่อนนะดูไม่ทันเมื่อกี้นะคะได้ ช่องเดิมหรือเปล่าไม่ช่องเดิมนะคะ น้องหมู1ตัวก็ได้นะคะเมื่อกี้ก็คือแทนตัว Y เลยค่ะ หมุนอัตโนมัติเรื่อยๆนะคะวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะแค่ดูตามข้างบนนะแล้วก็ดูเงินว่าได้เท่าไหร่นะคะ ไปค่ะถ้าหมุนอยู่ครึ่งๆกลางๆนี่คือก็ไม่ได้อะไรเลยนะทุกคน เนี่ยแบบเพลามันหยุดอยู่ที่ครึ่งๆกลางๆไม่ได้อะไรเลยนะคะ ไปค่ะตอนนี้นะคะเหลืออีก3รอบค่ะเข้าสู่การหมุนช่วงสุดท้ายนะคะ12บาทมาค่ะ มาอีก12บาทนะคะตอนนี้ค่ะ อีกรอบสุดท้ายนะคะทุกคนได้มาอีก12บาทจ้า เราก็ bet อยู่ที่น้อยๆนะคะ ตอนนี้ค่ะยังไม่กล้า bet เยอะเท่าไหร่นะคะ ก็ต้องเข้าใจรูปเกมก่อนละค่ะทุกคน แล้วก็ต้องพึ่งดวงนะคะ กด bet ไปแล้วเนี่ยก็ต้องพึ่งดวงเลยเนาะ เดี๋ยวเราก็จะมา bet ที่ 2 บาทนะคะ เป็นขั้นต่ำของเขาเลยนะ แล้วก็ซื้อจำนวน auto สัก 30 รอบค่ะทุกคนไปเลยค่ะ รอบแรกนะคะขอให้ได้ขอให้โดนนะคะหมุนครึ่งครึ่งกลางๆนะคะ คือไม่ได้อะไรเลยค่ะทุกคนแววแววแววเลยนะคะ ไปเลยค่ะ เอาละค่ะ อีก 25 รอบของเรานะคะช่องกลางว่าไงคะได้นะคะ ชนะอยู่ที่ 6 บาทค่ะอีก 16 บาทเข้านะคะ เรื่อยๆเขายังมาให้เราเรื่อยๆเนาะ ไปเป็นเปเปปังๆเลยค่ะทุกคนกับน้องหมูทองนะคะ ตอนนี้เหลืออีก 19 รอบแล้วจ้า วายยังไม่ตกเลยนะทุกคนนะตอนนี้นะคะ สีแดงมาแล้วค่ะทุกคน 10 บาทจ้ากำไรนะคะ ตอนนี้ คูณ 2 แต่หมุนไม่โดนรางวัลนะคะโหน่าเสียดายจริงๆค่ะยังไงคะอ้าวดอกนี้ไม่ได้นะคะ เพลาอยู่ตรงกลางค่ะทำไมหมุน <laughs> ทำไมเป็นจังซี่ล่ะพี่น้องเนาะดวงจะได้ก็ไม่ได้มาแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะอ้าวจริงๆค่ะรางวัลก้อนโตออกแล้วนะคะเจอวายนะคะ คูณ 2 เข้าไปนะทุกคนตอนนี้ค่ะรางวัลรวม 32 บาทค่ะจากรางวัลก้อนโตนะ ก็เกินครึ่งทางแล้วนะคะสำหรับการซื้อรอบหมุนออโต้ของเราไปนะคะ อีก 9 รอบค่ะ อีก 8 รอบนะคะ ตอนนี้จะหมุนโดนให้เราอีกสักทีไหมเนาะรางวัลก้อนโตออกสักทีจะดีใจได้มาแล้วค่ะ 6 บาทนะคะ อีกไหมคะได้นะคะทุกคน 6 บาทนะคะอีก 6 บาทค่ะตอนนี้นะคะ เหลืออีก 2 รอบหมุนค่ะเอาละค่ะ ตรงกลางว่าไงคะอ้าวบ่ได้ไม่ม่วนเลยนะคะ ตอนนี้รอบสุดท้ายแล้วจ้า ไม่มีอะไรนะคะ ได้แล้วเลิกก็เก็บเงินใส่กระเป๋าก่อนค่ะ ใครมีเกมอะไรอยากให้น้องแนะนำก็คอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปเลยนะ สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบายจ้า